วันนี้อยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอังกฤษกันอีกแล้วครับ หลังจากที่ผมทำคลิปเรื่องของ Atomic Habit ไปเนาะวิธีการสร้างนิสัยฝึกภาษาให้ไม่หยุดกลางคัน ทีเนี้ยพอเราพูดถึงเรื่องของนิสัยการฝึกภาษาไปแล้วเนาะมันก็มีคนหลังไมค์มานะครับหรือว่ามีคนคอมเมนต์ถามคำถามอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับและหนึ่งในปัญหาที่ผมคิดว่าผมเจอเหมือนกัน แล้วคิดว่าหลายๆ คนน่าจะเจอก็คือ เราสร้างนิสัยให้มันฝึกภาษาได้แล้วอะมันสามารถฝึกภาษาได้อย่างสม่ำเสมอแล้วอะอีกหนึ่งสิ่งที่มันมักจะเกิดขึ้นก็คือ บางครั้งบางทีมันจะมีแนวโน้ม หรือมันจะมีเหตุปัจจัยต่างๆ ที่จะทำให้เราหลุดออกจากนิสัยนั้น เช่นสมมุติว่าคุณสร้างนิสัยการออกกำลังกายมาพอเราทำนิสัยเรื่องของการออกกำลังกายมาสักพักหนึ่งครับ มันก็มักจะมีเหตุปัจจัยมีสถานการณ์อะไรบางอย่างของชีวิตอ่ะมันทำให้เราหลุดโฟกัสจากการออกกำลังกาย ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมก็มีความรู้สึกกับตัวเองนะครับว่าพอเราฝึกภาษาอังกฤษไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยแน่นอนมันทำได้อย่างสม่ำเสมอ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาก็คือบางคนทำงานหนัก อย่างผมเนี่ยทำงานหนักมาก หรือบางคนเรียนหนักพอมันทำงานหนักพอมันเรียนหนักนะครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือ เวลาเราในชีวิตมันก็น้อยลง แล้วพอเวลาเราน้อยลง สิ่งที่มันตามมาคืออะไรครับ สิ่งที่มันตามมาก็คือ นิสัยบางอย่างที่เราเคยทำได้ในอดีต พอมาวันนี้วันที่การงานเราเยอะเราเรียนหนัก นิสัยเหล่านั้นก็มีแนวโน้มที่จะหายไป ฉะนั้นคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการดีไซน์ชีวิต ด้วยหลักของ Design Thinking นะครับจากหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับหรือหลักการ Design Thinking เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งหลักการที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินมาไม่มากก็น้อยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะเอาหลักของ Design Thinking มาผสมกับเรื่องของการฝึกภาษาอังกฤษ จากเดิมเรามีนิสัยที่ฝึกภาษาอังกฤษได้อย่างดีเยี่ยมแล้วแต่ถ้าหากว่าอยู่ดีๆ เราทำงานหนัก เราเรียนหนัก แล้วมันมีแนวโน้มว่านิสัยเนี้ยมันจะค่อยๆหายไป ดังนั้นเรามาออกแบบชีวิตให้สามารถฝึกภาษาอังกฤษได้อย่างสม่ำเสมอดีกว่า ด้วยหลักของ Design Thinking นะครับ ทีเนี้ยเราจะใช้หลักของ Design Thinking มาปรับประยุกต์ใช้กับการฝึกภาษาอังกฤษได้ยังไงนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ หลักการของ Design Thinking เนี่ยนะครับจะมีอยู่ 5 อย่างด้วยกัน อย่างแรกครับก็คือ empathize นะครับหรือการเข้าใจปัญหา อย่างที่2ครับก็คือการ define ตีโจทย์ อย่างที่3ครับก็คือ ideate อย่างที่4ครับก็คือ prototype และอย่างที่ 5 คือ test หรือลงมือทำ ฉะนั้นเนี่ยนี่คือหลักของ Design Thinking แล้วเราจะมาปรับประยุกต์ใช้กับการฝึกภาษาได้ยังไง อย่างแรกครับก็คือ empathize นะครับก็คือการเห็นอกเห็นใจการเข้าใจถึงปัญหาตรงนั้นจริงๆอ่ะมันมีประโยคนึงในหนังสือของ Design Thinking นะครับเขาเขียนเอาไว้และผมชอบมาก เขาบอกว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์อะไรหากว่าเราแก้ไขปัญหาผิดที่ หรือให้ความสำคัญผิดจุด ฉะนั้นครับหลักของ Design Thinking เนาะมันมาจากวิธีคิดแบบนักออกแบบ ดังนั้นนะครับการที่นักออกแบบจะออกแบบหรือจะแก้ไขอะไรบางอย่างได้ เขาจำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันคืออะไร เราจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุด อย่างเรื่องของวิธีการฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดพูดกันอย่างตรงไปตรงมา หลายคนอาจจะบอกว่าสาเหตุที่ฉันไม่สามารถฝึกภาษาอังกฤษได้อย่างสม่ำเสมอเหมือนเดิมเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเฮ้ยฉันงานเยอะ ฉันเรียนเยอะ ถูกต้องปะ ผมก็รู้สึกว่าผมเป็นแบบนั้น แต่นี่คือการเข้าใจปัญหาครับว่าเราเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ คือการ list ปัญหาขึ้นมา และอย่างที่2ครับคือสิ่งที่มันสำคัญมากๆ คือการ define การตีโจทย์ เรารู้แล้วว่าปัญหาของเราอ่ะคือเรียนเยอะทำงานเยอะ นี่คือโจทย์ของเรา นี่คือปัญหาของเรา ฉะนั้นเราจำเป็นต้องตีโจทย์ให้แตก define ในที่นี้มันหมายถึงอะไร เราอาจจะคิดอะครับว่าเฮ้ยสาเหตุที่เราไม่สามารถฝึกภาษาอังกฤษได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ย มันเป็นเพราะว่า เราทำงานเยอะเราเรียนเยอะ แต่ความเป็นจริงไม่ใช่ครับ เราต้องตีโจทย์ให้แตกว่าความเป็นจริงที่เราไม่สามารถที่จะฝึกภาษาต่อได้ ไม่ใช่ว่าเรางานเยอะ เราเรียนเยอะ แต่มันเป็นเพราะว่า เราเหนื่อย ลองคิดดูนะครับ ถ้าเกิดงานเราเยอะ ถ้าเกิดเราเรียนเยอะ แต่ถ้าเกิดเรามีเวลาว่าง แล้วเราไม่เหนื่อย คุณจะยังฝึกภาษาอังกฤษต่อไหม ฝึก ฉะนั้นนะครับ การที่เราคิดว่าฉันไม่สามารถฝึกภาษาอังกฤษต่อได้ เพราะว่าเรางานเยอะ เพราะว่าเราเรียนเยอะ นั่นคือปัญหา ใช่ครับ มันคือปัญหาเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดเราตีโจทย์ให้แตก มองให้ลึกลงไปในปัญหาที่มันเกิดอยู่ แต่มันเป็นเพราะว่าเราหมดพลังงานไปแล้ว เราเหนื่อยแล้ว จากงานที่เราทำจากการเรียนของเรา ฉะนั้นนะครับ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่งานเยอะกับเรียนเยอะ แต่ปัญหาอยู่ที่ความเหนื่อย เราเหนื่อยเกินจะฝึก ดังนั้นครับ เมื่อเราตีโจทย์แตกแล้วว่าปัญหาคือความเหนื่อย แก่นของปัญหานี้จริง ๆ คือการที่เราเหนื่อยเกินไปจนไม่อยากฝึกภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้ต้องทำยังไงต่อ ก็ ideate ครับ ก็คือหาไอเดียว่ามันมีแนวทางไหนไหมที่ เราสามารถที่จะ ฝึกภาษาอังกฤษได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยขนาดนั้น เราก็ต้องมาดูนะครับว่า การที่เราจะฝึกภาษาอังกฤษให้เหนื่อยน้อยที่สุด แต่ได้ผลลัพธ์มากที่สุด มันต้องทำอะไรบ้าง ผมเข้าใจมากๆนะครับ เข้าใจแบบเข้าใจจริง ๆ หลังจากที่พยายามฝึกภาษาอังกฤษให้ได้อย่างสม่ำเสมอ คือพอเราฝึกภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆเนาะสิ่งที่มันตามมาก็คือ การที่เราจะหยิบหนังสือภาษาอังกฤษขึ้นมาอ่าน เปิดดูหนังที่มันเป็นภาษาอังกฤษ หาหนังหาซีรีส์ที่มันเป็นภาษาอังกฤษเพื่อมาฝึกเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าหนังสือที่เราหยิบขึ้นมาอ่าน มันอาจจะเป็นหนังสือที่เราชอบ หนังที่เราดูมันอาจจะเป็นหนังที่เราชอบ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันล้วนคือความบันเทิงถูกต้องปะแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความบันเทิงอะแต่เมื่อมันขึ้นชื่อว่าฝึกอะ ความบันเทิงเหล่านั้นมันก็ไม่บันเทิงจริง การจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน การจะดูหนังเรื่องนึงเพื่อฝึกภาษาอังกฤษ มันก็เป็นกิจกรรมที่เหนื่อยมากๆเหมือนกัน ฉะนั้นครับผมว่าสิ่งหนึ่งครับที่มันสามารถช่วยได้ก็คือแอป ELSA Speak ผมยังคงแนะนำแอปนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะว่าแอปนี้เขาช่วยเราได้จริงๆ ในแอปครับเขามีให้เราครบหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกอ่าน ฝึกพูด ฝึกฟัง เราสามารถเลือกฝึกได้หมดเลย ในระหว่างที่เรากำลังพักจากงานนะครับ สมมุติว่าเราทำงานทั้งวันเลยนะครับ แต่มีเวลาเล็กๆน้อยๆสัก 10 นาที 15 นาที หรือ 20 นาทีอย่างเงี้ย เราสามารถเอาเวลาตรงนั้นนะครับ มาเข้าแอป ELSA Speak แล้วฝึกภาษาอังกฤษได้ โดยที่เราไม่ต้องคิดเยอะเลย ว่าจะเอาหนังสือเล่มไหนขึ้นมาอ่านดีอ่านแล้วต้องไปตีความหรือจะเลือกหนังเรื่องไหนขึ้นมาฝึกดี แล้วต้องไปตีความหาความหมาย สามารถกดเข้าแอป Elsa แล้วฝึกได้เลย ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าแอป Elsa มันง่ายขนาดไหนต่อการฝึกภาษาในระหว่างวันหรือหลังเลิกงานมาแล้ว มันสบายขนาดไหนในการฝึกภาษา เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวผมจะลองฝึกภาษาอังกฤษกับตัว Elsa AI ให้ทุกคนได้ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ขั้นแรกครับคือกดเข้ามาตรงคำว่า Discover นะครับ ซึ่งพอเรากดเข้ามาตรง Discover เนี่ยนะครับ เราจะเห็นมุมซ้ายบนสุดนะครับ ที่จะเขียนว่า Elsa AI เราก็กดเข้าไปเลยฟึบ
Hi! Welcome to ELSA AI. Please select one of the following role plays.
สิ่งที่มันน่าสนใจของแอป Elsa นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะ role play เล่นบทบาทต่างๆ ได้นะครับ เพื่อที่เวลาชีวิตจริงอะเนาะเวลาเราไปเจอ conversation อะไรบางอย่างที่มันใกล้เคียงกับใน role ในแอป เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราควรพูดอะไรพูดประมาณไหน คนต่างชาติ หรือเพื่อนในที่ทำงานเราจะเข้าใจจะ get นะครับ สมมุติว่าในตอนนี้ผมอยากจะอยู่ใน role ของการพูดคุยกับเพื่อนก็กดไปนะครับ
Meeting up with a friend you haven't seen in a while. Use this opportunity to catch up and ask how they're doing.
ทีนี้ครับเขาก็จะบอกมานะครับว่า conversation ที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะไกด์มาก่อนนะครับตอนแรกว่าเฮ้ยลองพูดคำนี้สินะครับแล้วก็กดตรงคำว่าใหม่แล้วก็พูดตามไปเลยนะครับ It's good to see you. How are you been?
I've been doing well, thanks. What have you been up to recently?
โอเค แล้วเราก็ตอบไปได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ ยังไม่ได้แม่นภาษาอังกฤษเหมือนกับผมเนี่ยนะครับ แล้วไม่รู้ว่าจะตอบอะไรดี ไม่รู้ว่าจะตอบประมาณไหน ฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากของทางแอป Elsa นะครับ ก็คือมุมขวาล่างนะครับ จะมีรูปหลอดไฟอยู่นะครับ แล้วก็กดเข้าไป สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับ เขาจะไกด์นะครับว่าเฮ้ยเมื่อได้คำถามประมาณนี้ควรตอบอะไรดีนะครับ สมมติผมตอบว่า Not much, just busy with work. How about you?
I've been pretty busy too. I started a new job a few weeks ago, so I've been getting up to speed with everything there. It's been challenging, but I'm enjoying it so far.
หรือถ้าเกิดสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเราจะตอบอะไรดี เราก็ไม่ต้องใช้ครับ เราก็กดไปเลยว่า Wow, congratulations, a new job.
Thank you. I'm excited to see where it takes me.
อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถฝึกโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมาได้ผ่านทางแอป Elsa Speak นะครับ ต่อมาครับขั้นตอนที่ 4 ใน Design Thinking ก็คือ Prototype หรือแนวทาง สิ่งนี้ครับเมื่อเรารู้แล้วนะว่าเราจะฝึกน้อยแต่ได้ผลลัพธ์เยอะได้ยังไง สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำต่อมาก็คือ การออกแบบแนวทางการใช้ชีวิตต่อหลังจากนี้ดู เมื่อตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าสาเหตุที่เราไม่สามารถฝึกภาษาอังกฤษได้อย่างเคยอย่างสม่ำเสมอเหมือนเดิม มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราทำงานหนัก มันไม่ได้เป็นเพราะว่าเราเรียนเยอะ แต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพราะว่าเราเหนื่อย ถ้าเกิดเรามีพลังงาน ยังไม่เหนื่อยแล้วก็อยากฝึกภาษาอังกฤษ แต่เมื่อมันเหนื่อยมากๆ จะทำยังไง คำตอบก็คือฝึกในแอป Elsa Speak ถูกต้องปะแล้วทีเนี้ยเมื่อเราได้คำตอบแล้วว่าเราจะฝึกแอป Elsa Speak แทนในวันที่เราเหนื่อย เราก็มา กำหนดแนวทางนะครับว่าต่อจากนี้เราจะดำเนินชีวิตแบบไหนต่อ อันนี้วิธีการส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะเริ่มต้นโดยการที่เมื่อมีเวลาพักไม่กี่นาทีนะครับสัก 10 นาที 15 นาทีอย่างเงี้ย ก็ทดลองเอาแอป Elsa Speak ขึ้นมา ดังนั้นเพื่อไม่ให้เรารู้สึกเบื่อกับการฝึกภาษาอังกฤษ เราอาจจะทำแบบนี้ครับ คุณอยากฝึกภาษาอังกฤษหลังเลิกงาน 5 วัน คุณก็ plan เป็นแบบนี้เลยว่า วันจันทร์ ฝึกฟังอย่างเดียวในแอป Elsa Speak วันอังคารฝึกพูดอย่างเดียวในแอป Elsa Speak วันพุธฝึกอ่านอย่างเดียวในแอป Elsa Speak แล้วก็มาวันพฤหัสก็กลับไปฝึกฟังเหมือนเดิม อะไรแบบนี้เป็นต้น คือให้แต่ละวัน ล็อกไปเลยนะครับว่าวันจันทร์ฉันฝึกฟัง วันอังคารฉันฝึกพูด วันพุธฉันฝึกอ่านอะไรแบบนี้นะครับทำแบบนี้นะครับสลับกันไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ มันจะลดการคิดอะครับว่าเฮ้ยวันนี้ฝึกอะไรดีวะ จากเดิมที่เราเหนื่อยมาจากงาน คิดเยอะมาจากงานแล้ว อยากจะมาฝึกภาษาอังกฤษ แทนที่เราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษแบบสบายๆ เราต้องมานั่งคิดอีกว่าเฮ้ยวันนี้ฝึกพูดดีไหมหรือฝึกเขียนดี หรือฝึกอ่านดี หรือฝึกฟังดี ฝึกอะไรดีนะ เราต้องมานั่งคิดต่ออีกฉะนั้นนะครับ เพื่อลดขั้นตอนในการคิด เราจะได้ไม่ต้องเครียดไปกับมันเยอะ ให้เรากำหนดไปเลยว่าวันจันทร์ทำแบบนี้ วันอังคารทำแบบนี้ วันพุธทำแบบนี้นะครับ ในแต่ละวันฝึกเป็นอย่างๆไป แล้วก็ล็อกไว้นะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวผมจะลองทดสอบการฝึกอีกรูปแบบหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเราจะฝึกภาษาอังกฤษในแอป Elsa แบบเป็น daily ใช้ในชีวิตประจำวันเราจะใช้ฟังก์ชันไหนดี เดี๋ยวผมทดลองให้ดู แล้วก็ฟังก์ชันต่อมาครับ คือฟังก์ชันฝึกหัดแบบ daily นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ จากนั้นครับเขาก็จะมีแบบฝึกหัดหลายรูปแบบมากนะครับ ให้เรามาลองฝึกดู ต่อมาครับเราก็ลองฝึกพูดในส่วนของตรงนี้ดูนะครับ Service Elevator เมื่อเราฝึกพูดนะครับ แล้วเราออกเสียงคำไหนผิด สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับ จะมีตัวสีแดง โผล่ขึ้นมา ให้เราดูนะครับ ให้เรากดเข้ามาดูว่า เฮ้ย คำนี้ต้องออกว่ายังไง ตรงไหนยังผิดอยู่ ตรงไหนยังไม่โอเค อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ จะมีตัวสีแดงขึ้นมา ซึ่งทางแอป Elsa ก็จะมี 3 สีนะครับ สีเขียวนี่คือดี สีเหลืองก็คือฟังแล้วพอได้พอใช้ได้ ส่วนสีแดงก็คือเฮ้ยต้องลองออกเสียงใหม่ ต้องแบบลองปรับปรุงใหม่ ทีนี้พอเรารู้ว่าเราออกเสียงตรงไหนผิดแล้วก็กดเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ฝึกฟังไปนะครับ ว่ามันออกเสียงยังไง แล้วก็ออกเสียงใหม่ Service Elevator ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการฝึกพูด แล้วก็ให้ทาง AI นะ feedback กลับมาให้เราว่าเราควรปรับอะไรควรเพิ่มตรงไหน แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของ Design Thinking ก็คือลงมือทำครับ สรุปอีกครั้งหนึงนะครับว่าขั้นตอนของ Design Thinking มีอะไรบ้าง 1 ครับ Empathize 2 Define 3 Ideate 4 Prototype 5 Test เข้าใจปัญหา ตีโจทย์ให้แตก หาไอเดียว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง เมื่อได้ไอเดียเสร็จปุ๊บกำหนดแบบแผนนะครับ วางแนวทางว่าจะทำอย่างไรให้มันเกิดขึ้นจริงได้ จากนั้นก็ test ลงมือทำเมื่อลงมือทำเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดสมมติว่ามัน work ก็ทำต่อ ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ work ก็กลับมาเข้าใจปัญหาใหม่ แล้วก็ตีโจทย์ใหม่ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ คือปัญหาที่ผมเจอมาหลังจากที่ผมฝึกภาษาอังกฤษไปได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้ว พูดตรงๆว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 week มาเนี่ยนะครับ งานผมรัดตัวแล้วก็เหนื่อยมากๆนะครับ คือแค่หนังสือที่เนี่ยผมอ่านเป็นประจำผมยังไม่อยากจะหยิบมันขึ้นมาอ่านเลยนะครับ ความชอบที่ผมเคยชอบผมยังไม่อยากจะหยิบมันขึ้นมาอ่านเลย แล้วจะให้เรามาฝึกภาษาอังกฤษโหมันเป็นการกระทำอะไรที่มันฝืนตัวเองมากๆนะครับ เพราะว่าเราเหนื่อยจากงานมากๆ แต่เมื่อผมได้ลองอ่านหนังสือ Design Thinking เนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ผมได้ค้นพบนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราอาจจะมองปัญหาในชีวิตแบบผิวเผินอยู่ เรายังไม่เคยมองให้เห็นเลยว่า แท้จริงแล้วอะปัญหาในชีวิตเราอะมันเกิดมาจากอะไรจริงๆกันแน่ การมองว่างานที่เราทำอยู่ การเรียนที่เราเรียนอยู่มันหนักมากมันเยอะมาก แล้วเราก็ละเลยภาษาอังกฤษไป ถ้าเกิดเราเข้าใจว่าเราทำงานหนัก เราเรียนหนัก สุดท้ายครับ เมื่อเราเข้าใจปัญหาแบบผิวเผิน เราก็จะบอกกับตัวเองว่า ก็ฉันงานหนัก ก็ฉันเรียนหนัก แล้วฉันจะฝึกภาษาอังกฤษได้ยังไง ท้ายสุดนิสัยในการฝึกภาษาอังกฤษมันก็จะหายไป ถ้าเกิดเราไม่หาหนทางในการทำให้มันคงอยู่ต่อไปกับเรา ดังนั้นนะครับ เมื่อเราเห็นว่าเนี่ยสิ่งนี้คือปัญหาของเรา ลองเจาะจงเข้าไปในปัญหานั้น ไม่ใช่แค่กับเรื่องของภาษาอังกฤษ แต่กับทุกๆเรื่องในชีวิตเลย เมื่อเราเจอปัญหาอะไรอย่ามองแค่ปัญหานั้นเป็นแบบผิวเผิน มองให้ลึกลงไปว่าแท้จริงแล้วอ่ะแก่นของปัญหานั้นอ่ะมันคืออะไรจริงๆกันแน่ แล้วเมื่อเราเข้าใจแก่น เราจะตีโจทย์ได้แตก แล้วพอเราตีโจทย์ได้แตก เราจะหาไอเดียหาแนวทางว่าจะทำยังไงกับปัญหานี้ต่อไป จะแก้ไขได้ถูกจุด เหมือนอย่างที่หนังสือ Design Thinking บอกว่า ถ้าเกิดมนุษย์เราครับเข้าใจปัญหาไม่ถูก ให้ความสำคัญไม่ถูกที่ ลงมือทำไม่ถูกทาง ท้ายสุดสิ่งที่มันตามมาก็คือ ปัญหานั้นก็จะคงอยู่ แล้วเราก็จะมานั่งงงกับตัวเองว่าทำไมฉันไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้วะ ทั้งที่จริงๆแล้วคุณแก้ไขปัญหาผิดจุด ปัญหาต่างๆเหล่านั้นเลยมาเป็นข้ออ้างให้กับตัวเราเองในการไม่ทำบางสิ่งต่อ แต่ถ้าเกิดเราเข้าใจว่าอ๋อเราแค่เหนื่อย บางครั้งบางทีเลิกมาจากงาน เลิกมาจากเรียน nap สัก 15 นาที แล้วลุกขึ้นมาฝึกภาษาอังกฤษต่อก็อาจจะทำได้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากให้นิสัยเนี่ยมันคงอยู่กับเราต่อจริงๆ ลองใช้หลัก Design Thinking นี้ดูนะครับ ไม่ใช่แค่กับเรื่องของภาษาอังกฤษนะ แต่กับทุกๆเรื่องในชีวิตเลย แล้วก่อนที่จะจากกันไปครับ ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่อยากจะใช้แอป Elsa Speak นะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครใช้โค้ด FOLK เนี่ยนะครับ ลดมากสุดเกือบ 50%เลยนะครับ มีคนมากมายเข้าไปใช้เยอะมาก และพูดตรงๆ มีคนมากมายเหมือนกันที่ใช้ไม่ทัน <laughs> คือฉันกรอกไม่ทันนะฉันไม่เจอคลิปนี้ช้าเกินไปนะครับ มันหมดแล้วหมดเขตแล้วนะครับ คลิปนี้พิเศษครับ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปวิดีโอนี้จบนะครับ แล้วอยากจะใช้ Elsa Speak สามารถใช้โค้ดเดิมนะครับ โค้ด FOLK ฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้ฟังก์ชันที่ผมเพิ่งใช้ให้ดูไปเมื่อกี้ ก็คือฟังก์ชันของการฝึกฝนแบบประจำวัน ก็สามารถสมัครแพ็กเกจ Elsa แบบ Pro ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะฝึกวิธีในการพูดภาษาอังกฤษกับ Elsa AI ก็สามารถอัปเกรดมาเป็น Elsa แบบ Premium ได้นะครับ เพราะทุกๆอย่างครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดมาเป็นแบบ Elsa Premium เราจะสามารถใช้ทุกๆฟังก์ชัน และก็สามารถใช้ฟังก์ชันของตัว Pro ได้เช่นเดียวกัน และยังมี Benefit อื่นๆอีกมากมายครับ ที่อยู่ในเว็บของ Elsa Speech Analyzer ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกนะว่าราคาเต็มสูงไปจังนะครับ สามารถใช้โค้ด FOLK เพื่อรับส่วนลดได้นะครับผม ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ติดตามผมนะครับ และก็ก่อนที่จะจากกันไปครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับ Design Thinking นะครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ทางใต้ description นะครับ สามารถกดสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ผ่านทางลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้ได้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปฝึกภาษาอังกฤษต่อกันนะครับ บ๊ายบาย ฝึกพร้อมกันนะ มาฝึกด้วยกัน